สวัสดีนะคะทุกคน อุ้ย ทิ้งช่วงมาเป็นอาทิตย์แล้วนะไม่ได้เข้าป่า นานๆจะเข้าป่าสักทีแบบอากาศสดชื่นมากเลยอ่ะ นี่ตัวท่ากินไปละครึ่งหนึ่ง ขาเขาจะกวงๆหน่อยไม่เอาดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นเห็ดถ่านค่ะทุกคน ดอกก็จะดำๆหน่อย เห็ดถ่านเนี่ยเป็นเห็ดที่ยังไม่เคยเก็บไปกินนะแต่ว่ากินได้ อันนี้เป็นเห็ด เห็ดพิษนะดอกสีเหลือง ตรงขามันจะออกเขียวๆเหลืองๆหน่อยเนี่ย ช่วงนี้ก็กำลังออกเต็มเลยอ่ะ มันจะขึ้นตามขอนไม้ด้วยนะ เห็นมันดอกสีขาวๆสวยดีเดี๋ยวถ่ายให้ดู เหมือนเห็ดหูหนูเลยอ่ะ ไหนขออนุญาตดึงมาหนึ่งดอก เดี๋ยวต้องไปศึกษาค้นคว้าก่อนค่ะทุกคน ขาวๆใสๆ ถ่ายทุกคนดู เดี๋ยวรอบหน้ามาดูว่ามันยังอยู่ไหม เดินไปตรงข้างหน้าดีกว่า ใช่เห็ดมันปูไหม โอ้โห ขาก็อวบนะ รุ่นนี้เป็นเห็ดที่หายากอยู่นะ เห็ดมันปู อย่างกับเห็ดหนังไก่เลย มาตรงนี้มาเจอเห็ด เห็ด เห็ดผึ้งแม่มด โอ้ ตัวท่ากินมาหมดละ อ่ะ ตรงนู้นอีกดอกหนึ่ง โอ้ย ทันไหม ตัดขาไป วันนี้มาเดินตามหามีดด้วยนะ รอบที่แล้วทำมีดหล่นหายเอาไว้ มีแต่เห็ดถ่านเต็มเลย เห็ดมันปูรุ่นสีม่วง ตอนนี้ก็จะมีรุ่นสีม่วงแหละที่มันออก โอ้โห ขายาว ป่านี้ไม่ใช่ป่าสงวนนะคะทุกคน เราสามารถมาเก็บเห็ดได้ แต่ว่าบางจุดบางพื้นที่ก็มีเจ้าของอยู่นะ แต่ว่าที่เยอรมันเนี่ยเขาให้เก็บเห็ดได้แค่พอกิน ไม่ได้เก็บไปขาย ไม่เหมือนฝั่งฟินแลนด์ สวีเดน นอร์เวย์เนาะ เขาเก็บเห็ดขายกันช่ำเลยอะ อัน อันนั้นเป็นเห็ดปะการัง ดอกยังเล็กอยู่ ฝั่งเยอรมันเขาค่อนข้างจะเข้มงวดมากเลยนะ ป่าสงวนเนี่ยเขาก็ห้ามเก็บเห็ดนะ เคยได้ยินข่าวอยู่คนไทยไปเก็บเห็ดในป่าสงวน ไปเจอเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เขาก็เททิ้งหมดเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดไข่มุกหรือเปล่า บานหมดแล้วเห็ดไข่มุก ตรงนี้ก็มีเห็ดถ่าน มีเห็ดมันปูด้วย ดอกมันเล็กอยู่ มาตรงนี้ก็เจอเห็ดผึ้งแม่มดหรือเปล่า เห็นแต่ไก่ อ่า เห็ดผึ้งแม่มด ตัดเลย ตรงข้างหน้าเห็ดมันปู มีสองดอก ดอกนี้ก็สวยนะ โอ้ขาสวยใช่ขายาว มันยังมีอีกหลายป่านะที่ยังไม่ได้ไปเก็บ แต่ว่ามันไกล อันนี้มันอยู่ใกล้บ้านเนาะเดินมาประมาณสิบนาที ก็เลยเป็นป่าที่มาบ่อยหน่อย ดอกสวยใช่ เดินผ่านมาเจอเห็ดน้ำหมากดอกนี้ ดอกก็ใหญ่มาก โอ้โหดูใหญ่เท่ามือเลย กินได้ไหม สวยเนาะ สีน้ำหมาก แต่ดูขาดิ ตัดขาให้ดู โอ้โห กินยันดอกเลยหนอน หนอนก็ชอบมากเลย บนขาสั้น เออมาตรงนี้มาเจอเห็ดมันปู สายพันธุ์ ดอกกลมๆ ขาอวบๆรุ่นนี้อร่อย หายาก โชคดีมากเลยมาเจอนะ น่ารักอ่ะ เดี๋ยวค่อยตัดขา หันมาตรงนี้ด้วย เกือบมองไม่เห็นละ ดอกเขายังเล็กอยู่ กลัวรอบหน้าจะเดินมาไม่เจอไงเก็บไปก่อนเก็บไปเลย เห็ดมันปูนี่เขามีประมาณ สามสี่ สายพันธุ์อะถ้าจำไม่ผิดนะ เขากำลังออกดอกเล็กๆ ดอกเขายังเล็กอยู่ ถ้าดอกเขาใหญ่เต็มที่จะประมาณเนี้ย เนี่ยกรุบๆดีมาก เอาไปผัดเนยอร่อยมากเลยเนี่ย อ้าวหักเลย เห็ดหนังไก่ ติดไป ดอกอ่อนๆ หันมาตรงนี้ก็มี แปลว่าตอนนี้เห็ดหนังไก่เริ่มมาแล้ว เห็ดมันปูสวยมาก จากขี้ดินนั้นเลย นี่คือเห็ดที่ได้วันนี้ค่ะทุกคน ผัดกะเพราก็อร่อยนะ อืมเดี๋ยวรอบนี้ผัดกะเพราดีกว่า รอบก่อนๆส่วนมากจะไปผัดเนย เดี๋ยวจะนั่งตัดขาต่อยังไงต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม